ตัด choice ง่ายมากก็คือเหมือนแบบเมืองนี้เมืองนี้เหมือนเคยไปเที่ยวแบบเออมันรู้สึกเงียบๆอะอาจจะไม่ใช่ vibe เราอย่างเงี้ยก็ไปซิดนีย์มุ่งไปเลยไปเลือกหอที่เหมือนแบบชื่อว่า
อืม
International House นะคะคือเหมือนแบบในหัวคือ
ครับ
plan ไว้ว่าถ้าไปอะอยากลองไปแบบใช้ชีวิตอยากมีเพื่อนชาติอื่นก็เลยไม่ได้เลือกหอข้างนอกหรือว่าไม่ได้เลือกอยู่กับคนไทยมีเรื่อง
อ่าฮะ
budget เพราะว่ามันถูกแล้วมันมีข้าวให้ก็
อ่า
สะดวกต่อการแบบไม่ต้องคิดเรื่องแบบต้องมาหาอาหารกินแต่ละวันอะไรเงี้ยเราจะได้มีกำลังไป
อ่า อืม
เรียนไปทำกิจกรรมอะไร
เรียนแน่นๆ
แน่นเลยแบบไม่ไม่ไม่เว้นไม่เก็บไปเทอมอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทำไมไม่รู้ตอนนั้นท้าทายชีวิต
ก็ อ๋อ เออ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการชีวิตเด็กนอกแล้ววันนี้ก็จะมาเป็นอีกหนึ่ง อี พี หนึ่งนะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษแนะนำตัวให้หน่อย
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะก็ชื่อใหม่นะคะสุภาพิษว่องสุวรรณค่ะก็
<laughs> ครับ
ไปเรียนนอก
ไปเรียนนอก
ใช่ค่ะก็ไปออสเตรเลียมาค่ะเหมือนอยู่ซิดนีย์ค่ะ
โอเค สำหรับซีซั่นนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับชีวิตคนที่ไปเรียนทำงานหรือมีประสบการณ์เมืองนอกที่ออสเตรเลียก็สำหรับซีซั่นนี้บอกก่อนเราก็เน้นสอง สองเมืองก็คือเมลเบิร์นกับซิดนีย์
ค่ะ
ซึ่งไหมได้ไปเรียนอยู่ที่ซิดนีย์
ซิดนีย์
อ่าก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันว่าประสบการณ์ที่ไปเรียนมาเป็นยังไงบ้างแล้วก็ประสบการณ์ชีวิตอะไรหรือมีเรื่องอะไรน่าเล่ามาพูดคุยกันเนาะถามก่อนเลยว่าตอนช่วงปีที่ไปเรียนนี่มากลับมากี่ปีแล้วครับ
เออประมาณสี่ห้าปีแล้วค่ะกลับมาเหมือน
สี่ห้าปีแล้ว
จบรุ่นโควิดพอดีก็เลยแบบ
เดี๋ยวก่อน
กลับมาเลย
<laughs> เสียงแหบทันที
สิ่งแฮปปี้แบบโควิด <laughs> รีมายสุดๆ
เออเพราะโควิด โอเค โอเคเดี๋ยวนะเราไปช่วงโควิดหรือหรือกลับมาแล้วเจอโควิดพอดีนะ
เออมันเหมือนมันเริ่มปีอ่ะสองพันสิบเก้าพอดีแต่ว่าที่ออสอ่ะมันยังไม่มันยังไม่ strict ละกันมันเหมือนมันยังไม่ระบาดไปถึงตรงนั้นอ่ะก็เลยเหมือนแบบยังเรียนได้ปกติแต่ตอนจบอะค่ะก็คือช่วงที่เขาล็อกดาวน์พอดีก็เลยแบบประจวบเหมาะในการที่เราบินกลับเลย
อ่าอ่า เราไปเจอโควิดที่นู่นเหรอ่
ใช
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
มั้งประมาณนั้น
ใช่ไหมเพราะโควิดมันน่าจะสองพันยี่สิบตอนเริ่มหนักๆตอนนั้นยังอยู่ที่นู่นอยู่
<laughs> สองพันสิบเก้า ใช่ใช่ค่ะหนักๆที่นั่น ยังอยู่อยู่มาตลอดเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาคุยต่อ
<laughs> ได้
โอเคเราเรียนที่ซิดนีย์ใช่ไหมเอ่ยไปเรียนที่ไหนครับ
ค่ะ เอ่อ University of New South Wales ค่ะที่เขาชอบเรียกย่อๆกัน UNSW ก็คือที่นี่
UNSW
ใช่
อ่ะเต็มๆก็คือ
แล้วก็
University of New South Wales
of New South Wales ใช่ค่ะ
อ่าตอนนั้นมีอะไรในหัวหรือเปล่าว่าแบบถึงจะไปที่นี่หรือว่าเลือกที่ซิดนีย์อ่ะ
อืม
เออ
จริงๆคือต้องบอกว่าที่บ้านอะไปเที่ยวออสเตรเลียแบบบ่อยอยู่แล้วตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆชอบซิดนีย์อยู่แล้วเพราะรู้สึกว่ามัน
อ่าฮะ
lively ประมาณนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เข้าใจมันจะมี เมืองอื่นที่เหมือนแบบอยู่ดีๆก็เยอะอะไรเงี้ยแต่ทีนี้เราก็แบบอยากเรียนไปด้วยมีไลฟ์สไตล์ที่มันแบบสนุกไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนเออรู้สึกว่าถ้าจะไปอยู่ก็อยากอยู่เมืองที่เหมือนแบบเราคุ้นชินและเราชอบอะไรเงี้ยก็เลยเลือก
อ่าฮะ อืม
ซิดนีย์แบบแน่ๆเพราะค่อยไปหา university อีกทีว่าจะไปเรียนอะไรดีในนั้นอะไรเงี้ย
อืมคือเลือกเมืองก่อนเลือก
ใช่ใช่เลือกเมืองก่อนเลยแบบตัด
ที่
choice ง่ายมากก็คือเหมือนแบบเมืองนี้เมืองนี้เหมือนเคยไปเที่ยวแบบเออมันรู้สึกเงียบๆอะอาจจะไม่ใช่ vibe เราอย่างเงี้ยก็ไปซิดนีย์มุ่งไปเลยใช่ค่ะก็คือเลือกเมืองก่อน
อ่า เออมันค่อนข้างต่างจากแบบจากประสบการณ์พี่นะคือส่วนตัวรู้สึกซิดนีย์เป็นอะไรที่แบบ วุ่นวายมากอ่ะ
พูดอะไรอ่ะ
คนไทยเยอะอะคนไทยเยอะอะเดินไปไหนสวนกับคนไทยแล้วก็แบบมีความวุ่นวายอะไรเงี้ยย้อนย้อนกลับมาก่อนแล้วที่บอกว่าไปเที่ยว
<laughs> เยอะจริง อืมอืมอืม ค่ะ ใช
ใช่ปะไปเที่ยวอ่าคือไปมาแบบหลายรอบ
่ ใช่ค่ะตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยก็
จน อ่า
จะอาจจะแวะหลายเมืองแต่สุดท้ายก็จะมาอยู่ซิดนีย์ซะส่วนใหญ่เพราะรู้สึกว่าของกินเยอะ <laughs> อะไรเงี้ย
อ่า อ่า ก็มีความคุ้นคุ้นเคยกับเมืองใช่ไหม
ใช่ใช่มีความคุ้นเคยกับความ busy ความแบบ คนเยอะของมันอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าแปลว่าอย่างเมลเบิร์นบริสเบนอะไรอย่างเงี้ยเราเคยไปเที่ยวมาแล้วเหมือนกัน
บริสเบนเคยตอนเด็กๆแล้วก็รู้สึกว่าเงียบเงียบไป
เงียบไป
<laughs> กลัวเหงากลัวไปเรียนแล้วเหงาอะไรอย่างเงี้ยเออมันดูจะหาพบเจอผู้คนยากอะไรเงี้ยเออ <laughs> ในความรู้สึกเนาะก็เลยตอนเด็กๆไปก็รู้สึกว่าแบบไม่ไม่ไม่ไหวอะค่ะมันมันเงียบมากเลยใช่
พวกเราอ่า อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า อ๋อโอเค
อืมอืม
แล้วอย่างเมลเบิร์นล่ะแบบเพราะว่าคนคนเวลา นักเรียนหรือใครศึกษาต่อที่ออสเตรเลีย
ค่ะ
หลักๆเลยอ่ะเขาจะ compare อยู่ที่แบบเปรียบเทียบแค่สองเมืองก็คือ
อ่า
choice หลักซิดนีย์ choice สองเมลเบิร์นหรือไม่ก็เนี่ยแหละซิดนีย์เมลเบิร์นเมลเบิร์นซิดนีย์ส่วนใหญ่แบบพี่ว่าแบบเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเขาดูแค่สองที่เนี่ย
อืมอืม ค่ะ อืม
เออ
ตอนเด็กๆไม่แน่ใจว่าไปเมลเบิร์นหรือเปล่าก็เลยอาจจะไม่มี choice compare มั้ง
อ่าไม่มีความทรงจำ
เออแต่ว่าไปพอไปตอนโตตอนไปตอนไปเที่ยวแล้วก็รู้สึกว่าก็อาจจะ busy น้อยกว่าแล้วก็มีความแบบเมืองเมือง เยอะนิดนึงคาเฟ่เยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อันนี้คือตอนนั้นคือไปอยู่ไปเรียนแล้วแล้วไปเที่ยว
ใช่ใช่ไปเที่ยวเฉยๆแต่ว่าถ้าตอนเด็กก็เลยต้องบอกว่าไม่มี choice ในการ compare เมือง
อ่าฮะ
เมลเบิร์นกับซิดนีย์ขนาดนั้นละกันใช่ค่ะก็เลยเอาจากภาพจำเราที่รู้สึกว่าไปเที่ยวแล้วเราชอบอะไรเงี้ยถ้าเรามาเรียนที่นี่เราก็น่าจะแบบคุ้นชินอะไรเงี้ยไม่รู้สึก
อ่าฮะ อ่า อืม อืม
homesick มากอะไรเงี้ยค่ะใช่
อืม โอเคแล้วตอนนั้นเลือกไปเรียนเป็นปอโทหรือเปล่าครับอ่ะ
อืม ปอโทค่ะอยู่ปอปอโท
เรียนมันเรียนกี่ปีนะ
เออถ้าถ้าออสอะอย่างคือมันจริงๆมันเลือกได้เนาะว่าแบบอยู่จะเรียนนานขนาดไหนตามตามเพจตัวเองแต่เนี้ยเหมือนอยากให้จบเร็วก็เลยเหมือนแบบอัดแล้วถ้าอัดมันก็จะจบที่ปีครึ่ง ใช่ค่ะก็แต่ก็บางคนก็จะอยู่นานกว่านั้นแล้วแต่ว่าจะเลือกเครดิตแน่นไหมต่อเทอมนึงอะไรเงี้ยอันนี้ก็แบบจัดไปเต็มเลยมันก็จะจบที่ปีครึ่งอย่างน้อยอย่างต่ำ
อืม อืม ก็คืออย่างอย่างอย่างของเราคือเครดิตเรียนแน่นๆก็
แน่นเลยแบบไม่ไม่ไม่เว้นไม่เก็บไปเทอมอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ถ้าถ้าแบบ
ใช่
สบายสบายหน่อยนี่คือต้องสักอะไรอะสองปีอย่างเงี้ยเหรอ
ประมาณนั้นค่ะเข้าใจว่าอย่างนั้น
ส่วนใหญ่ก็คือจะจบภายในสองปีใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่
ถ้าสองปีครึ่งเริ่มแบบเฮ้ยไอ้นี่แบบเริ่มไม่ใช่แล้วนะ
มันก็แปลกๆแต่เขาบางคนก็มีเหตุผลแบบว่าอยากทำงานไปด้วยเขาก็จะแบ่งเวลาแบบ
<laughs> อ๋อโอเค อ๋อขอทำงานไปด้วยอะไรอย่างงี้อ่าอ่าอ่า
เรียนบ้างทำงานบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่เขาก็ทำงานเนาะโอเคเรื่องซิดนีย์ก็เรียนปีครึ่งเรียนยากไหม เดี๋ยวเราเรียนเรียนสาขาอะไรอะพอจะแบบเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
รู้ เออ ได้ค่ะก็เอ่อที่ไปเรียนคือเรียก Master of Commerce แล้วเขาก็จะให้เลือก
ครับ
Specialize อันนี้ก็ Specializing in Marketing ค่ะก็เลือกล็อกไปเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องเล่าก่อนว่าจริงๆมันสามารถเลือกควบอะไรอย่างงี้กันได้แต่ว่าไม่สนใจอันอื่นก็เลยเป็น Marketing
อืม เลือกเลือกควบคือ
เหมือนมันจะมีดีกรีที่เหมือนแบบเลือก specialize หลายอันได้อะไรเงี้ยค่ะมันก็จะเรียนนานออกไปอีกเครดิตก็จะเพิ่มขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่อันนี้อันนี้เล่าเป็นความรู้เฉยๆเป็น Master Degree ใบเดียวเหมือนกันใช่ค่ะ
อ่าฮะ แต่ก็แต่แต่ก็เป็นเป็น master degree ใบเดียวเหมือนกันแต่ก็คือแบบ แต่ก็เรียนหมายถึงว่าเติมได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่เออต้องบอกว่าเหมือน ของออสอะบางทีเขาจะมีดีกรีที่เหมือนแบบ อยากให้คนทำงานต่อเนาะเขาก็จะล็อกไว้ว่าแบบเออถ้า
อ่าอ่าอ่า
you เรียนสองอันนี้ด้วยกันอะ you มี
ครับ
potential you จะได้แบบมีได้วีซ่าทำงานหรืออะไรประมาณเนี้ยคือมี potential ที่จะได้ถูกจ้างต่ออะไรเงี้ยก็จะมีพี่หลายคนที่ไปด้วยที่เหมือนเรียน เรียนเอ่อเลือก specialize สองอันเขาก็จะเรียนนานกว่านิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็มีคนทำงานต่อจริงๆอยู่ที่นั่นอะไรเงี้ยอันนี้แค่แชร์เป็นความรู้ไว้เผื่อใครเหมือนแบบ
อ่า อ๋อ
ก่อนไป
จะไป
planning แล้วว่าอยากทำงานที่นู่นต่อก็เลือกตั้งแต่ดีกรีไปดีๆนะคะอันนี้แบบบอกไว้ก่อนใช่แต่
อ่าฮะก็คือถ้า สมมุติถ้าเราเลือกไปแล้วเรียนแค่นี้เราไม่สามารถทำงานต่อได้
อาจจะยากนิดนึงละกันใช่ใช่
ยากกว่าบางคนที่เขาเรียนแล้วเหมือนมันมันมีบางตัวที่ลง
ใช่ มัน เออเหมือนเหมือนเขาคิดมาแล้วว่าแบบตลาดแรงงานเขาอยากจะได้คนที่จบ
อ๋ออยากได้คนอย่างนี้
จบดีกรีด้วย specialize เนี่ยมันก็จะง่ายกว่าเขามากกว่าใช่แต่นี่แค่เหมือนฉันก็จะ
อืม
marketing ของฉันก็เลยเลือกไปแค่อันเดียวอะไรเงี้ยเออ
อ๋อโอเค
ใช่ใช่
มีคำถามว่าตอนนั้นมหาลัยที่เราเลือก
ค่ะ
ตอนนั้นมีกี่ช้อยแล้วทำไมถึงมาลงที่นี่
อ่า <laughs> โอเคตอนนั้นก็คือของหมายมันชัดเนาะว่าต้องซิดนีย์แน่ๆแล้วก็ต้อง
อ่าฮะ
marketing แน่ๆอย่างเงี้ยทีนี้เราก็ดูจาก
อ่าฮะ
ranking ดูจากชื่อเสียงอะไรเงี้ยแหละมันก็จะโผล่มาสองอันก็คือเอ่อ University of Sydney กับ UNSW ใช่ก็จะมีอยู่สองอันที่เหมือนแบบดังๆอ่ะเราก็ค่อยเราก็ค่อยไปดูว่าแบบมันมีคอร์สเกี่ยวกับ
ครับ อ่าฮะ
marketing อะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็ตอนนั้นอาจจะเด็กด้วยมั้งก็ละเอียดบ้างไม่ละเอียดบ้างเราก็เลยอ่ะลองขยับมาดู
อืม
ข้างๆข้างนอกแล้วว่าแบบ environment มันเป็นยังไงมหาลัยแบบ
อืม
น่าพักน่าอยู่ไหมอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนนั้นรู้สึกว่า
อืม
เออของยูซิตอ่ะมันเหมือนแบบมันใจกลางเมืองไปหน่อยกลัววุ่นวายเกินไปอะไรเงี้ยแบบเออเดี๋ยวแบบเดี๋ยวไม่ตั้งใจเรียนกลัวกลัวเที่ยวกลัวเที่ยวตอนนั้นเออ
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ อืม อ๋อ
<laughs> เอ้ยกลัวเที่ยวมาก
เลือกเลือกเลือกซิดนีย์ก็ไม่ต้องกลัวเที่ยวแล้ว
กลัวเที่ยวเยอะเดี๋ยวแบบเดี๋ยวไม่ตั้งใจเรียนเลิกเรียนแล้วไปนู่นไปนี่เลยแล้วก็แบบเออมันคงวุ่นวายไปนิดนึงลองขยับ
เออ อ่าโอเคอ่า อ่า อ่าอ่า
ลองดูลองดูอีกที่หนึ่งซิว่าเป็นยังไงเราก็ไปดู
อ่า
UNSW ก็รู้สึกว่าแบบเออมันก็ไม่ได้ไกลตัวเมืองแล้วก็รู้สึกว่า
อ่า
รอบๆ environment เนี่ยเดี๋ยวอีกขยับไปอีกนิดนึงก็ติด beach ละอะไรเงี้ยมันดูมีที่ให้ไปเยอะอะไรแบบเนี้ยค่ะก็เลยสุดท้ายก็เลยลงที่
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
UNSW ที่เหมือนแบบเออคอร์สก็โอเคนะดูน่าสนใจ
อ่าฮะ ก็คือดูแล้วโอเคเลือกเมืองคอสผ่านเส่ร็จแล้วก็ดู environment
ใช environment ใช่ใช่
อ่า
ประมาณนี้
feel ถ้าอยู่ซิดมันจะแบบ feel จุฬาอะไรอย่างงี้ได้ปะ
เออด้วยรู้สึกว่าเป็นเป็นเป็นแบบ
อยู่ในเมืองอะไรอย่างงี้ปะ
เออ feel จุฬาเหมือนแบบใจกลางเมืองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นจริงๆปอปอตีใหม่อะจบจุฬาด้วยก็รู้สึกว่าแบบเออถ้าเราเคยแบบ
เออ
feel อยู่ใจกลางเมืองมาแล้วเราลองขยับมาแบบ ขยับออกไปอีกนิดนึงไหมเผื่อแบบอยากไป explore อะไรที่มันแบบนอกเมืองบ้างอะไรเงี้ย
UNS W อืม อืม อ่า
เพราะที่จริงมันก็ไม่ได้ยากหรอกในการนั่งนั่งเข้าไป
ย่านย่านมันชื่อชื่อย่านอะไรอะตรงมหาลัยอะครับ
UNSW มันน่าจะติดหลายอันแต่ว่าเท่าที่หมายรู้เนาะก็จะเป็นแบบ Randwick อะไรอย่างเงี้ยพวกแถวๆนั้นใช่ค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ ติดติดหลายอันหมายความว่า
เออแบบมันมีหลายฝั่งอะไรเงี้ยแล้วแต่ถนนที่มันโดน
อ่า อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคแต่ว่าเป็น
เนี่ยจะ
campus เดียวเป็นแบบเป็นมหาลัย
เออ ใช่ใช่ค่ะ campus เดียวไม่ได้ไม่เท่าที่เข้าใจนะไม่ได้แยกถ้าแยกก็จะอยู่ใกล้ๆกันอะแต่มันก็ไม่ได้แบบโอ้คนละที่อะไรอย่างงี้ใช่ตอนนั้นที่ไป
ที่ campus เดียวเลยเนาะ ไม่ได้มีแยกอืม อืม อืม อืมอืมอืม อืม
ค่ะ
ต้องสอบ ไอเอลไหมหรือต้องไปเรียนแบบเตรียมอะไรก่อน
อ๋อ โอเคตอนก่อนไปก็ต้องเป็นต้องมี ไอ เอล ค่ะของไอตัว Business School แล้วกันก็ก็มีเตรียมก็เรียนแล้วก็สอบหลายรอบอยู่กว่าจะผ่าน
อืม อ๋อสอบคือสอบที่ไทยแล้วก็เขาเขา require เท่าไหร่อะครับ
<laughs> สอบที่ไทย เออในไทยอะค่ะน่าจะ
พอจำได้ไหมว่า
เจ็ดมั้ง
เจ็ด
รวมๆ
อ่ะฮะ
อืมไม่ได้โหดถึงขั้นเหมือนแบบ minimum ของแต่ละอันอะ
แต่เจ็ดก็ยากแล้วนะ
ไม่คือแบบบางที่มัน fix มาไงว่าแบบ writing ต้องได้เท่านี้อันนี้ได้เท่านี้อันนี้เข้าใจว่าโดยรวมอะน่าจะต้องได้ได้เจ็ดอันไม่แน่ใจอะ
อ๋อโอเคได้เจ็ด
disclaimer ไว้ว่ามันอาจจะเปลี่ยนแปลง
อ๋อโอเค
<laughs>
แล้วตอนนั้นแบบมีไปเรียน pre ก่อนปะหรือว่าของเราสอบให้ได้เราปุ๊บแล้วเราไปเราก็เริ่ม
อ๋อสอบเตรียมที่นี่เองค่ะไม่ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับที่ซิดนีย์เลยก็คือสอบ
เริ่ม ไม่มีไปเรียนภาษาเตรียมเข้าก่อนก็คือเราไปเข้าถึงตอนนั้น
ไม่มีไม่มีไม่ต้อง ใช่เข้าใจว่าถ้าทำคะแนนตรงนี้ให้ถึงก็ไม่ต้องไปแต่มันไม่แน่ใจนะแต่ว่าตอนนั้นตั้งใจว่าจะเอาให้ผ่านแล้วก็ไปเรียไปเรียนเลยอะไรอย่างงี้ใช่
อ่าใช่ใช่ ทำให้ถึง แล้วก็ไปเรียน อ่าเพราะว่ามีบางคนเขาก็จะ feel เหมือนแบบ
ไปเรียนก่อนใช่ไหมคะ
อ่าไปเรียนเออไปเรียนเอาภาษาก่อนตรงนั้นก็ก็ดีกว่าอะไรเงี้ยเออก็อีกมุมมองหนึ่งอะไรเงี้ยเนาะ
อืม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  ใช่ใช่ไม่ ค่ะ
รู้จักใครไหมตอนไปอ่ะหรือว่าศูนย์เลย
<laughs> อันนี้ตลกมาก คือศูนย์ศูนย์เลย เหมือนแบบโอเคเราอย่างที่บอกครอบครัวไปแล้วก็จริงๆจะมีญาติที่เขาไปเรียนแต่เขาไปเรียนยูอื่น เขาก็เลยจะไม่ได้มี
อือหือ
connection แบบนักเรียนใน UNSW เนาะทีนี้ก็เลยเหมือนแบบเหมือนพอเห็นรุ่นน้องแต่ไม่มีใครอยู่ใน
อืม
business school เลยเหมือนเขาไปเรียนวิทย์วะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็เลยทักไปหารุ่นน้องว่าแบบเออแบบมันไม่แน่ใจว่ามันมีกลุ่ม
อืม
นักเรียน UNSW ปัจจุบันไหมอยากเข้าไปแบบอยากเข้าไปถามว่าแบบมีใครเรียน business school หรือเปล่าแบบขอให้ช่วย
ในกลุ่มนี้ในกลุ่มของเราคือหมายความว่ากลุ่มไลน์
กลุ่มไลน์ค่ะกลุ่มไลน์ใช่
อ่
ไอเราก็เริ่มหาแล้วว่าแบบเอ้ยเราจะไปแบบแร่ๆไปแบบไม่รู้จักใครไม่ได้นะเว้ย
อ่า
<laughs> เราต้องหาเราต้องแบบดูแลตัวเองนิดนึงก็เลยอันนี้อันนี้เล่าก่อนอันนี้ตอนอยู่ไทยยังแบบ
อ๋อ เออเออ
เตรียมเหมือนเตรียมน่าจะเตรียมแอปพลิเคชันอยู่แหละยังอาจจะจำไม่ได้ว่าประกาศหรือยังก็เลยเหมือนจะหาเอ้ยต้องประกาศแล้วสิเราถึงรู้ก็
อ่าฮะ อ่าฮะ เออ
ถามเนี่ยถามรุ่นน้องถามคนที่เคยเห็นว่าเขาแบบไปอาจจะไปเรียนตรีหรือไปซัมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สุดท้ายก็มีคนช่วยลากไปอยู่ในกลุ่มให้แล้วก็
อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อ
ประกาศตัวแบบว่าโทษทีนะคะเดี๋ยวพอดีจะไปเรียนปีนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจว่ามีใครเรียนสาขา
อ่าฮะ
marketing อยู่หรือเปล่าอะไรแบบนี้
อ่าแล้วมีปะ
มีมีมีคน
บอกว่ากำลังจะไปเหมือนกัน
บอกว่าเรียนอยู่เรียนอยู่เขาก็ทักเขาก็ได้เขาไม่ได้โพงในกลุ่มนะเขาก็ทักมาส่วนตัวแบบสวัสดีเราชื่อนี้นะเราแบบเรียนอันนี้
อ๋อเรียนอยู่ อ๋อโอเค อ๋อ
business school เรียน marketing อยู่เหมือนกันเราก็โอเคฉันรอดละ
อืม อ๋อเป็นรุ่นพี่อย่างเงี้ยเหรอ
เป็นรุ่นเดียวกันเลยค่ะเอ่อรุ่นเดียวกันแต่ว่าเขาแค่เริ่ม
เขาเรียนกันก่อน
เริ่มเรียนก่อนใช่ก็บางทีมันเทอมนึงมันไม่ได้ต่างกันมากเลยมันยัง
อ๋อ อ๋อ
มันยังแบบพอเจอกันได้อยู่อะไรเงี้ยใช่ใช่แต่เขาเป็นคน
อ่า เหมือนมีพี่เลี้ยง
เออพี่เลี้ยงไหมนะ
ได้ปะนับได้ปะ
สุดท้ายไปก็ไปช่วยกันเรียนนะ
<laughs> ไปช่วยกันเรียน
<laughs> จับมือไว้ด้วยกัน
เออก็ยังไปด้วยกันไงคือแบบไม่ได้แบบเธออยู่ของเธอ
ใช่ เออใช่ใช่
อ่ามันมันก็จะมีอีก feel อีกคนกลุ่มคนหนึ่งว่าแบบเออฉันก็ไม่ได้แบบ
อุ่นใจนิดนึง ใช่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 ก็เอาเป็นเพื่อนช่วยไกด์ตอนเหมือนแบบว่าต้องทำอะไรครูเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็จะก็จะมีเพื่อนคนนี้ที่เหมือนแบบ
อยากจะอะไร เออ
ได้ได้ช่วยกันโน่นนี่นั่น
มีมีพาทัวร์ไหมหรือโรงเรียนเขาพาทัวร์วันประถมนิเทศอยู่แล้วอะ
พาทัวร์เหรอเออน่าจะเป็น
อืม
Business School เหมือนเป็น orientation เฉยๆไม่ไม่ได้มีพาเดินขนาดนั้นนะคะแต่ว่าคนที่พาเดินอ่ะจะเป็นหอพัก
อืม อ่า
เออเขาก็จะมีกิจกรรมพาเด็กนักเรียนเดินไปอ่ะนี่คือนี่นะจ๊ะนี่คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าอันนั้นตอนนั้นคืออยู่หอในใช่ป่ะเห็นว่า
ใช่อยู่อยู่หอในมหาลัยเลยค่ะ
ก็คืออยู่ในรั้วมหาลัย
อยู่ในรั้วมหาลัยเลย
เอ้ยเดี๋ยวเราอยากนึกภาพตามคือมหาลัยเนี่ยไซส์มันประมาณแค่ไหนอะแบบจุฬาหรือเล็กกว่าหรือว่าแบบ
โอ
หอหรือว่าเขาแบ่งเป็นยังไงอะ
้ มันเหมือนมีฝั่งใหญ่ <laughs> จุฬาไม่ใช่คิดอันนี้ไม่แน่ใจความใหญ่เนาะแต่ว่ามันก็จะมีเหมือนแบบ
อ่ะฮะ
เออฝั่งใหญ่ที่อยู่ติดด้วยกันเยอะประมาณนึงแล้วก็จะมีฝั่งที่เป็นโรงเรียนแพทย์อันนั้นอาจจะข้ามถนนไปอีกเส้นหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะก็จริงๆอันเนี้ยไม่แน่ใจเลยแต่ว่าคิดว่าน่าจะพอๆกับจุฬา
ผมถือว่าใหญ่อยู่นะ
เออ ก็คิดคิดว่าใหญ่นะเพราะว่ามันก็แบบมีขนาดมีสนามมีอะไรมันก็ include อยู่ในนั้นประมาณนึงค่ะมีสนามแบบวิ่งมีรักบี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่ในโซนนั้น
เออ เออ เออเออเออ โอ้ อืมอืมอืม
ใช่ใช่คิดคิดว่าใหญ่ประมาณนึงเพราะว่าตอนเดินไปเรียนก็ก็ตื่นอยู่เดินจนตื่น
อืม เดินจนตื่นคือ
<laughs> แบบว่าถ้าสมมติต้องเดินไปเรียนตึกที่มันไกลๆอ่ะมันก็เหมือนเดินแบบเดินจากหอตัวเองกำลังง่วงเลย
อ๋อ
เดินกว่าจะเดินไปถึงอ๋อฉันตื่นละเออ
เดี๋ยวแปลว่ามันต้องไกลประมาณหนึ่งมันกี่นาทีเนี่ย
<laughs> ใช่มัน ประมาณสิบสิบห้านาทีแต่ว่ามหาลัยเขาทำดีนะหมายความว่ามันเป็นทางเดินที่มันไม่ได้คดเคี้ยวมันมีทอมันมีถ้าใครเคยเห็นรูปอะของ
สิบสิบห้านาที อ่ะโอเค
UNSW มันจะมีทางเดินแบบ walkway แบบยาวมากจาก จากโซนแบบข้างแบบโซนสุดไปจนถึงแบบอาจจะมีความ เนินนิดนึงไปจนถึงข้างบนอ่ะมันจะเดินง่าย
อ่าฮะ อ่า
ใช่ไปดูรูปได้มันจะเป็นแบบทางเดินยาวเลย walkway
อ่า
เราช่วงที่เลิกเรียนอะไรเงี้ยก็จะแบบโอ้โห busy มากก็จะเป็นเห็นเด็กนักเรียนแบบเต็มทางเดินใช
เดินกัน แปลว่าห่อใหญ่อยู่ใช่ปะคนอยู่กันเยอะใช่ไหม
ของไหมอ่ะไม่ใหญ่ไปเลือกหอที่เหมือนแบบชื่อว่า
อืม
International House นะคะคือเหมือนแบบในหัวคือ
ครับ
plan ไว้ว่าถ้าไปอ่ะอยากลองไปแบบใช้ชีวิตอยากมีเพื่อนชาติอื่นก็เลยไม่ได้เลือกหอข้างนอกหรือว่าไม่ได้เลือกอยู่กับคนไทยอะไรเงี้ยอันนี้เหมือนตั้งใจอยู่แล้วว่าแบบถ้าไปอ่ะจะไปอยู่ขี้เกียจทำอาหารขี้เกียจทำอะไรเองไปอยู่หอในมหาลัยซะแล้วก็ไม่เยอะค่ะร้อยกว่าคนเอง
อ่าฮะ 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 อืม
หอเล็กมากแล้วตึกเก่านะคือมันเก่ามากเลยมันเป็นอิฐ
อืม แต่เขามีแค่นี้เลยใช่ปะหมายถึงว่าไม่มีของมหาลัยไม่มีหออื่นก็จะ
ใช่ใช่ใช่ อ๋อมีมีมีค่ะมีอันเนี้ยคือเป็นหนึ่งหนึ่งในหอแล้วกันแล้วก็จะมีหอใหม่ๆขึ้นเยอะเหมือนกันใช่
แล้วทำไมเราไปเลือกหอเก่าอ่ะ
เออเหมือนความแบบความอยากอยู่กับคนชาติอื่นด้วยก็รู้สึกว่า
อ๋อ เขาเขามียังไงเขาจะแบ่งเป็นอ่า criteria หรือเขาจะแบ่งเป็นยังไงอะว่าเหมือนแบบ
อ๋อโอเค
อ่าหอโซนนี้คือ international เท่านั้นหอโซนนี้คือคน local หรือเขาแบ่งยังไงอะครับ
จริง จริงๆมันจริงๆมัน international หมดแหละแต่หมายความว่าเหมือนหอนี้มันเรื่องชื่อว่าเขาเลือกเขาคัด
อืม เรื่องชื่อ
เขาคัดชาติอะเหมือนเขาทำให้มัน mix กันเพราะฉะนั้นเข้าไปก็จะเจอทั้งแบบเอเชียเจอทั้งยุโรปมันจะหลากหลายประมาณหนึ่งแล้วก็ขอตะไว้ว่าเหมือนน้าไหมอะค่ะเป็นศิษย์เก่าแบบนานมาแล้วแล้วเขาเคยอยู่หอนี้ก็คือมีความแบบเขาก็มีมาเคยเล่าว่าแบบเออเขาก็ได้เพื่อนต่างชาติเยอะจากการไปหอนี้แต่มันนานมากเลยนะแสดงว่ามันอยู่มันนานมาก
อ่า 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 อ่าฮะ โห อ่า อ่าอ่า ใช่
เพราะว่าหอมันเก่ามาก
นานมาก
<laughs> หอมันแบบอิฐอะ
<laughs> เออ เออเราก็นึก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 ออกว่าแบบสภาพหอแบบถ้าเป็นแบบอิฐ feel เก่าๆเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ค่อยเก็บความร้อน
โอ้โห ไม่ไม่เก็บเลย
<laughs> เออ มันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งแต่ว่า
ใช่
คือมันมันได้ feel อารมณ์หอจริงๆนะแต่ว่าถ้าหอใหม่
ใช่ใช่ใช่
ก็ไม่ไม่เออสบายขึ้นดูแบบถ้าหอใหม่มันจะดู
ก็จะสบายขึ้น
modern ไงใช่ปะ
ใช่ใช่เลย
ขาวๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
<laughs> ขาวๆก็เหมือนอยู่เหมือนอยู่คอนโดอะไรอย่างเงี้ยแหละใช่
พรมใหม่ๆเออ ไม่ไม่อยาก
ไม่อยาก <laughs> ทำไมไม่รู้ตอนนั้นท้าทายชีวิตอยากอยากแบบอยากไปอยู่ตอนนี้อยู่กับคนง่ายอยู่แล้วไงก็เลยไม่ได้มายว่าแบบห้องอาหารแชร์กับคนอื่นห้องน้ำก็แชร์กับคนอื่น
เออ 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 เออเกี่ยวกับไอ้นี่ไหมแบบอ่า เขาเรียกว่าอะไรอะแปลนมันต่างกันมีมีส่วนในการตัดสินใจไหมหรือว่าเกี่ยวกับอ่า budget หรือว่าอะไรในการตัดสินใจ
เออ budget ด้วยประมาณหนึ่งเพราะว่าเหมือนหอข้างในอะค่ะ
ครับ
คืออยู่สบายและกว้างแล้วก็ใหม่เนาะไม่ต้องแชร์กับคนอื่นแต่ว่าเหมือนพวกข้าวอะไรเงี้ยเขาไม่มีให้ก็หอเนี่ยมันเป็นหอเดียวที่มีข้าวให้สามมื้อเออแบบ
อืม อ๋อ
เออเหมือนเรา
คือไงมี cafeteria อยู่ข้างล่างแล้วก็ลงไปกินอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่เหมือนไปตักแล้วก็แต่ว่าต้องไปนั่งกินกับคนอื่นนะหมายความว่า
อ่าเข้าใจเหมือนเป็นโรงอาหารแค่อ่ามันเป็น
ลงหัน
เขาเรียกว่าอะไร canteen canteen เล็กๆอ่า
เรียกว่าอะไรเดีย อ่าเหมือน canteen ใช่ใช่ก็มีความ mix ประมาณหนึ่งคืออยู่ก็ ต้องไม่เป็น introvert อะแต่ว่าก็มีที่ตักแล้วไปกินบนห้องถ้ารีบอ่านหนังสืออะไรอย่างงี้ใช่ก็มีเรื่องมีเรื่อง
เออ อ๋อ
budget เพราะว่ามันถูกแล้วมันมีข้าวให้ก็
อ่า
สะดวกต่อการแบบไม่ต้องคิดเรื่องแบบต้องมาหาอาหารกินแต่ละวันอะไรเงี้ยเราจะได้มีกำลังไป
อ่า อืม
เรียนไปทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ข้อดีของอันนี้มันทำให้เราไม่ได้รู้จักแค่เพื่อนแค่ในห้องนะมันอาจจะทำให้แบบห้องข้างๆเพราะลงมากินมันก็น่าจะเห็น
ใช่ใช่ใช่ โอ้ต้องคุย
มันน่าจะได้ เพื่อนอยู่หลายคน
ลืมตาก็ต้องลืมตาก็ต้องคุยเลยอะแบบเดินไปห้องน้ำลืมตาก็แบบอ้าวให้ก็ต้องแบบก็ต้องมี interact
เหรอ เหรอ อืม อ่า ห้องน้ำคือห้องน้ำแชร์หรือว่าห้องน้ำ
เออก็คือยังแยกชายหญิงค่ะแต่หมายความว่าเออพวก
แยก
shower อะไรอย่างเงี้ยก็ก็คือแบบเป็นไม่ไม่ได้อาบรวมนะหมายความว่ามีห้องของมันแต่ว่าเราก็ต้องเดินไปข้างนอก
อ่า อ่าอ่า อ่าก็คือเดินนอก
ใช่ นอกห้องนอนอ่ะคือในหอมันจะแบบเป็นห้องนอนเดี่ยว
อ่า อืม ขอขอขอแปลหน่อยคือ
<laughs> ขอแฟน
ในในหออ่ะมันจะเป็นเหมือนสมมุติเราเข้าไปเป็นห้องนอนเดี่ยวแบบห้อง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 
อ่าใช่ใช่ใช่
หรือว่ามันจะมีอีกแบบหนึ่งที่เขาอยู่กันที่แชร์กันนะนะ
ค่ะ
เหมือนเข้าไปข้างในหนึ่งห้องใช่ปะแล้วข้างในซอยเป็นหกห้องอีกทีหนึ่งแล้วมีส่วนกลางไม่ใช่แบบนั้น
อ่าอ่า คือมีห้องเดี่ยวของตัวเองแต่ว่าสิ่งที่แชร์คือชั้นล่างก็จะเป็นห้องอาหารแล้วก็แต่ละชั้นน่ะมันมีสามชั้นเนาะก็จะมีห้องน้ำรวมของแต่ละชั้นชายหญิง
อ่าโอเคโอเคอ่ะนึกออกละ
ใช่ ห้องนอนเราก็จะมินิมอลนิดนึงในเชิงขนาด
เออเออ เออเออ อ่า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 
<laughs> เล็กมากมีแต่เตียงแล้วก็โต๊ะ study อะไรเงี้ย
อ่าอ่า เป็นเป็นเออเป็นหอสมัยแบบแบบ
โบราณมาก
คลาสคลาสสิกแบบเก่าจริงเออ
<laughs> ไว้คลาสสิกนี่บอกโบราณละหนึ่ง
คลาสสิกเออเพราะว่าเพราะว่าเราเคยมีอย่างรุ่นพี่ที่อยู่หอใช่ปะมันก็จะเป็นคือหอแชร์เหมือนกันแต่ว่าเขาจะเป็นเหมือนแบบตึกใช่ปะแล้วก็ข้างในก็จะเป็นเหมือนแบบพอเปิดเข้าไปจะมีโซนกลาง
<laughs> ค่ะ อืมอืมอืม อ๋อ
แล้วก็แบ่งปีกสองปีกอะฝั่งละสามแบบสามห้องนอนสามห้องนอน
ค่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วก็แชร์ทำอาหารมีครัวอะไรอย่างนั้นแบบนั้นก็มีแต่แต่ว่าของเราก็คือแบบเปิดประตูปุ๊บก็คือห้องนอนของเราถูกปะแล้วก็ออกมาแบบ
ใช่ใช่
bathroom
อืมอืม
toilet อะไรก็แยกแยก แยกกันไปอะไรอย่างนี้
ได้ เดี๋ยวเล่าแปลนอีกรอบมันลืมเพิ่งนึกได้ก็คือเหมือนเปิดเข้าไปก็โอเคอาจจะเป็นสวนกลางมีห้อง
เราแปลนอีกรอบเออ
study กลางเนาะแบบเป็นโต๊ะแล้วก็เข้าไปอ่านหนังสือรวมได้แล้วก็จะมี
ครับ อืม
canteen ที่เป็นเหมือนแบบรวมทุกคนต้องลงมากินมาเอามารับข้าวตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันมีสามชั้นแต่ละชั้นก็พอก็แล้วแต่ว่าตัวเองอยู่ชั้นไหนก็เดินขึ้นไปแล้วก็มีห้องนอนส่วนตัวแต่ทีเนี้ยค่ะในแต่ละชั้นอ่ะจะมีครัวของตัวเอง
อ่ะฮะ อ่ะฮะ อือฮึ อืม
ก็คือสามารถไปแบบ cooking เองได้หรือทำอาหารแล้วก็นั่งกินตรงนั้นเองได้อะไรเงี้ย
ครัวของตัวเองคือทุกคนแชร์กัน
เออของของชายชายของชั้นนั้นนะ
ส่วนกลาง อ่ะอ๋อของฉันนะอ๋อโอเค
แล้วก็สามชั้นก็จะมีโมเดลเดียวกันห้องครัวห้องน้ำแชร์ใช่
อ่าฮะ
ก็ก็จะประมาณนั้นลืมห้องครัวไปเลยเมื่อกี้
อ่าฮะ อ๋อแล้ว
บอกพูดห้องครัวก็เลยนึกขึ้นมาได้
อืมแล้วอ่าชายหญิงเขา mix กันไปเลยปะหรือว่า
ก็ mix นะคะ mix มันไม่ได้กันโซนว่าแบบ
ไม่ได้กันโซนว่าอันนี้แบบ
ไม่ได้กันโซนใช่แต่นี่แค่รู้ว่านี่ห้องของใครอะไรเงี้ยเออไม่ไม่กันค่ะไม่กัน
ใครอะไรยังไง อ๋อโอเค อ่ ห้องครัวตรงกลางของแต่ละชั้น
ค่ะ
มันก็ต้องมีแบบเรามีตู้เย็นของเราเองหรือเราเราต้องมาแช่ของในนี้
ไม่มี เราแช่ของนี้แล้วเราแปะชื่อ
อ่ะแปะชื่อใช่ไหม
แล้วเราก็จะนั่งจ้องว่าใครมันหยิบของเราไปหรือเปล่า
เออเออเราจะถามว่าแบบโดนยัง
<laughs> ใน
โดนปะ
ยังไม่เจอแต่เจอแบบเอาลืมของไว้แล้วแบบมันหายอ่ะแบบเผลอๆไปนั่งทำอะไรสักอย่างแล้วก็
ลืมของไว้แล้วมันหาย
แก้วหรือ box lunch box อะไรอย่างเงี้ยมันแบบไม่ค่อยดูกันงงเหมือนกันฉันก็แค่วางไว้แล้วฉันไปทำอย่างอื่นกลับมาหายไปละ
อ่า เออ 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 โอ้
เราก็ต้องลงในกลุ่ม anybody sees
แล้วแล้วเราก็ไม่ได้อะไรกลับมาใช่ปะเงียบ
ก็ก็มีแบบ
หรือว่าอยู่วันดีคืนดีมีกล่อง
วันนี้คนนี้มันมันมามันมามันกลับมามันกลับมา
มันมาด้วยเหรอมันกลับมาเฮ้ยเจ๋ง
<laughs> มันกลับมาแบบงงๆอ่ะ
มันเดินได้เว้ย
แบบแหมไม่ประกาศตัวละสิ
เออ
<laughs> อะไรแบบนี้
ฉันก็แค่ยืมแต่แค่ไม่ได้บอกอะไรอย่างนี้เอออ่า
อืมโอเคโอเคใช่ก็ก็มีตู้เย็นแล้วก็แปะชื่อเอา
อ่าแต่ยังไม่ได้มีเหตุการณ์ว่าแบบนมหายลดลงไปหรือไม่ขนาดนั้นใช่ปะ
ยังไม่มีโอ้ยไม่กล้าไม่กล้าเลยอ่ะ
เออก็ทุกคนก็ยังโอเคนายยังยังยังรู้ว่านี่ตัวเองอยู่โอเค
<laughs> ยังมีปัญหา อ่ะอ่ะ แต่เห็นเห็นเหตุการณ์นี้คนอื่นโดนละกันเหมือนแบบเออมัน
อ๋อก็มีมีเคส
มีแบบเออทำไมมันลดลงมันน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยวัน
อ๋อแล้วเขาก็บ่นบ่นเงี้ยเหรอบ่นบ่นให้เราฟังเหรอ
ใช่วันหลังก็เลยต้องเป็น learning ว่าเราใส่กล่องที่มันแบบหรือถุงที่มันทึบไปเลยให้คนไม่รู้ว่าคืออะไร คือถ้าอยู่ตั้งกล่องนมเฉยๆมันเห็นว่าเป็นนมอะไรเงี้ย
อืม อ๋อน่าดื่ม
นี่ต้องแบบ
fresh
ใส่แบบใส่ถุงอีกทีที่ดูไม่รู้ว่าเป็นอะไรอะแล้วก็แปะชื่อ
<laughs> อ๋อมีทริคอันนี้คือทริค
มี trick มี trick แต่ถ้าเขาจะขยันแกะออกมาดูแล้วเอาไปใช้ก็เออเรื่องของเขาละ
โอเคครับ อ่าโอเคโอเค
<laughs> เหนื่อยละอันนั้น
แต่อย่างนั้นก็ยากเกินไปนะอันนั้นก็แบบเกินอ่ะเออ
เนอะ ใช่ค่ะก็เออชีวิตหอก็จะประมาณนี้เจอคนเยอะ
อ่ะฮะ ตอนนั้นจบปอตรีนานไหมครับก่อนที่จะไปต่อโท
เออจบตีแล้วก็ทำงานปีหนึ่งค่ะแล้วก็ค่อยไปใช่ทำงานก่อนปีหนึ่ง
เราค่อยไปไปต่ออ๋อก็ ไม่ได้นานมาก
ใช่ใช่ไม่ได้เว้นระยะนานมาก
อ่า เปรียบเทียบกับ มหาลัยตอนเรียนที่ไทยกับไปเรียนที่นู่นความแตกต่าง
ค่ะ ค่ะ
อยากรู้เรื่องของความแตกต่างแล้วก็
อืมโอเค
environment
โอเค
อย่างเงี้ยอืม
ถ้าในเรื่องของการเรียนต่างกันเยอะมาก คือหมายว่าก็จบภาคอินเตอร์เนาะอันนี้เล่าก่อนก็เราก็รู้สึกว่าเออมันก็คงจะต่อยอดกันได้ไม่แบบไม่ต่างมากเลยโอเคในเรื่องของภาษาก็คงคุ้นชินขึ้นแต่ว่ารู้สึกว่าสไตล์การเรียนอ่ะมันค่อนข้างแบบต่างกันเลยเหมือนแบบถ้าของไทยจะยังรู้สึกว่ามีความเป็นเหมือน
เออ
lecture base ก็คือแบบครูก็พูดไปอย่างนั้นไอเราก็จดจดไปอย่างเงี้ยแต่พอไปเรียน
อืม
UNSW แบบเทอมแรกช็อก <laughs> แบบว่าทำไมมันให้ทำอะไรเยอะจังวะหนังสือก็ต้องอ่านอ่านเสร็จก็ต้องเข้ามาในห้องมี
อืม
discussion บังคับให้ยกมือเหมือนแบบให้ยก
บังคับให้ยกมือเหรอ
เออเหมือนแบบเขาจะให้คะแนนกึ่งบังคับบังคับแหละเราก็อยากเรียนดีไงมันก็ต้องเหมือนแบบ
อ๋อจิตพิสัยจิตจิตพิสัย
เออแบบได้คะแนนเพิ่มคนนี้มันแบบมันมี
อ๋อ
engagement อะไรอย่างเงี้ยมันมันต่างกันเยอะประมาณนึงไอ
อ่า แต่เด็กทุกคนในห้องแบบยกมือปะหรือว่า ทุกคนแย่งส่วนใหญ่ก็แบบยกมือกัน
ส่วนใหญ่ค่ะ แรกๆคงไม่แต่หมายความว่า at the end อ่ะมันก็ต้องมีคนพยายามจะเหมือนแบบจะถามจะแบบเออขอเสริมเพื่อนคนนี้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยมันเออมันมันมันต่างกันประมาณนึงอยู่ดีก็เหมือนถูกพุชให้เราแบบกลายเป็นคน
อืม โอ้ อ๋อ น่าสนใจ เออ
extrovert กว่าเดิม
กว่าเดิมอ่าฮะ
<laughs> กว่าเดิมเออหรือว่าในเรื่องการเรียนล่ะค่ะแบบแบบมีมีความเหมือนต้องให้เรากล้าแสดงความคิดมากขึ้น
อาจารย์ก็พุชด้วยใช่ปะ
ใช่ใช่ค่ะเป็นเป็นทุกคอร์สไม่อาจารย์ด้วยนะแล้วก็
อืม
มหาลัยด้วยเดี๋ยวจะเล่าเหมือนแบบเป็นสิ่งที่แบบแบบเปิดโลกมากเลยเหมือนมันมี
อืม
orientation ใช่ไหมคะก็
อ่าอ่าอ่า
ก่อนที่จะเข้าคลาสอะเขาก็จะมี
อ่า
orientation เหมือนแบบ business ซึ่งอย่างที่รู้ซิดนีย์คือ Asian เยอะมากอะไรอย่างงี้เนาะ
อ่าใช่ใช่
เออแล้วก็เหมือนเหมือนแบบเขาก็จะแบบอ่า business เข้าไปในหอนี้นะ แล้วก็เออเดี๋ยวจะให้แบบทำความรู้จักกัน
อืม อืม
แล้วก็อยู่ดีเขาก็โยน พวกนักเรียนอะไปอยู่ที่แบบลานหนึ่งแล้วก็ไป networking
โยนใช้คำว่าโยนเหรอ
แบบเหมือน ต้อนกัน
ตอนตอน
<laughs> แบบให้ติดป้ายชื่อแล้วก็แบบ
ไม่ไม่ได้ดีกว่ากันเท่าไหร่ อ่า
ป้ายไปคุยกันอะไรอย่างเงี้ยไอเราก็แบบคุยเลยวะ
อันนี้อันนี้คือคนคนเอเชีย
เออก็จ
หรือว่าหรือว่ามีออสซี่ด้วยอ่ะ
ริงๆมีฝรั่งด้วยแหละแต่หมายความว่าถ้ามองไปก็จะหัวดำเยอะนิดนึงเออใช่ใช่ถ้าถ้าเราสังเกตเนาะก็คือแบบไปไปอยู่ในร้านนี้แล้วก็
อ๋อหัวดำเยอะนิดนึง อ่า
จงคุยกันจงทำความรู้จักกัน
คุยกันให้ทำรู้ความรู้จัก
ใช
แค่นั้นนะนะโจทย์คือให้ทำความรู้จักกัน
่ เออมันเลยเป็นความแบบ อ่าอัน networking คำแรกๆที่ได้ยินเวลาไปถึงอะไรเงี้ยอันนี้ก่อนอีเวนต์ก่อนเข้าเข้าเรียนนะนี่คือ orientation วันแรกที่เหมือนแบบตอนแรกเอ้ยหมายคนไทยก็ไม่รู้จักเลย
อืม อืมอืมอืม อย่างนี้คือต้องใส่หน้ากากแล้วแบบไฮอย่างเงี้ยเหรอ
แรกๆก็ไม่ชิน แต่พออยู่ไปก็เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันเป็นเอง แต่ก็คือแค่ความช็อกตอนแรกเฉยๆแบบฉันต้องไปคุยกับใคร
เออ
ฉันต้องคุยอะไรอะไรเงี้ยเขาก็แบบตอนไปอยู่แล้วก็แบบไปจ้า
เออเออเออ
แล้วเขาก็แล้วเขาก็จะมีบางทีก็จะมีครูมาเช็คว่าอีกกลุ่มนี้อีกแก๊งนี้มันติดอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาก็จะเดินมาเป็นไงคะ
เออเออเออ เหรอ
you guys know each other แบบ already หรือยังก็แบบโอ๊ยไม่คุยก็ไม่ได้ก็ต้องมีคนมาคุยกับกูอีกถ้ากูไม่คุยกับใครอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ เออเออเออ
เออก็ก็เป็น vibe ที่เหมือนแบบ แปลกตาดีเพราะเหมือนเราไม่เคยถูก
เออ
อะไรอะ enforce ให้เหมือนแบบเดินไปคุยกับคนแปลกหน้าได้อะไรเงี้ย
แล้วเรดาร์เราคือมองอะไรมองหัวดำก่อนหรืออยากจะไปหาฝรั่งเออ
ตอนนั้นรู้สึกว่าเราอยากแตกต่างเราอยากไปหาฝรั่งแต่เรายังกลัวอยู่
อ่าอยากหาออสซี่อยากหาออสซี่ใช่ป่ะ
<laughs> ก็ก็
หรือว่ายุโรปมียุโรปไหมอ่ะ
เออยุโรปคือหาหาใครก็ได้ที่ไม่ใช่หัวดำอ่ะตอนนั้นคือแบบถ้ามองแล้วแก๊งจีนนี่แบบเออเดี๋ยวเอาไว้ค่อยคุยค่อยเจอกันละกันอะไรเงี้ย
อ่า เดี๋ยวนะ ขอ ขอแทรกนิดนึงแก๊งจีนนี่คือเขาสามารถแบบพอพอเขาบอกว่าเอายูไปคุยกันแก๊งจีนจะพรึบเข้าไปรุม
โหพี่ค่ะมันแบบมันแตกฟรุบอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไปอยู่ด้วยกัน
มัน ด้วยความรวดเร็วของแก๊งจีน
<laughs> เร็วด้วยความรวดเร็วเหมือนเป็น magnet มันแบบโอ้โหแล้วฉันจะแทรกตรงใด
เออ เออเออเออ
<laughs> ใช่ใช่ก็เลยเหมือนแบบตอนนั้นก็เหมือนมีเพื่อนที่ คือเรารู้ออกว่าเขาไม่ใช่คนจีนแล้วกันก็เลยเหมือนตอนนี้ก็เป็นเพื่อนแก๊งเดียวกันเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยก็ได้จากได้จากการรู้จักกันผ่านวัน orientation ที่โดนบังคับไปนั่นแหละ
โอเค อ๋อ อ่า ชาติไหนเออ
เออเวียดนามอะค่ะ
อ๋อเวียดนามอืม
ใช่ใช่ช่วงนั้นแต่ว่า
โอเค
เวียดนามมาเลอะไรเงี้ยประมาณนี้
อ่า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 
ใช่ใช่แต่พอพวกเพื่อนไม่ต้องห่วงค่ะพวกเพื่อนฝรั่งจะมาตามในคลาสที่เราไปเจอแบบเฮ้ย
อืมอืม อืม
you อาจจะไม่ได้มา orientation แต่เราก็แบบเออเราก็ไปรู้จักกันทีหลังอะไรเงี้ย
อืม อืม
ใช่ก็ก็เป็น feel นอกจากความแตกตื่นในการแบบเข้าห้องเรียนแล้วต้องยกมือมี engagement เนี่ยก็จะเป็น
อืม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 
ไว้เป็น culture ของการแบบต้องเข้าไปแล้ว small talk กับใครสักคน
อืม
ให้เป็นอะในความรู้สึกนะตอนไปถึงมันมหาลัยมันแบบส่งเสริมเหลือเกินจงเข้าไปคุยกับคนอื่นอะไรเงี้ยซึ่งมันก็อาจจะตรงกับความ business ด้วยมั้งด้วยกันความเรียน
อืม อืม <chuckles> อ่า อ่าฮะ
business เนาะมันเหมือนแบบ
โอเค
you ต้อง connect ก่อนแล้ว
อ่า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 
you ก็จะได้คุยกับเขาเรื่องนู้นเรื่องนี้ไงอะไรเงี้ยเออค่อนข้างเอ็นแบบ
อ่าต้องอ่า อืม อันนี้
culture เราให้เป็นคนแบบ extrovert ประมาณนึง
อันนี้คือวันแรก orientation
ใช่
เข้าไป
งง
งง
<laughs> งงยืนงงอยู่ในลานอะ
โอเค
<laughs> ในลานที่เขาให้เข้าไป
แล้วเราคุยรู้จักกันเสร็จเขาให้ทำอะไรต่ออ่ะ
เขาก็เหมือนแบบพอเสร็จก็ให้ก็เข้าเข้าหอประชุมแหละว่าแบบเออ welcome แบบ
อ่า อ่ะก็ต้อนรับนักเรียน
นักเรียนนู่นนี่นั่นใช่แต่เขางงว่าทำไมให้ฉันแบบ
อ่าฮะ
connect กับคนอื่นก่อนอะไรอะแต่ก็โอเคนะเข้าไปมันก็ได้
อ๋อก็แต่แต่มันจะทำให้เราได้เพื่อนเลยทันทีไงถูกปะ
ใช่ใช่ก็ถูกก็ถูก
แล้วหลังจากนั้นมันถ้าแบบเราคุยแล้วแบบถูกคอหรืออะไรเราจะเริ่ม
เออเออเออ
แลก contact
ใช่ใช่ค่ะจริงๆก็ก็ทำให้เขาเรียกว่าอะไรอะเขินน้อยลงในการเหมือนแบบพอหลังจากจบวันนั้นอะเอานั้นก็อาจจะยังไม่กล้าขอแบบ
ใช่ไหม อ่า อ่าฮะ
contact ขนาดนั้นหรอกแต่พอเราไปเจอเขาในคลาสอะก็จะเฮ้ย
ครับ อ๋อจะทำให้เอ้ยยิ่งอ่าแล้วก็มานั่ง
วันนั้นไงแล้วเขาก็แบบมานั่งด้วยกันนั่งด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็จะมันก็แบบเอ๊ะอีนี่น่าคุ้นๆวันนั้นใช่ไหมบอกอ่าใช่ก็เราก็จะได้เพื่อนจากตรงนั้นละ
อ่า อ๋อ โอเค อ่า อ่าอ่า อ่า อ๋อ
ใช
โอเคจ่ ริงๆมันยังมีประเด็นที่เราจะพูดคุยกันอีกหลายประเด็นเหมือนกันเพราะว่าเห็นว่าได้ไปทำงานในมหาลัยด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นเด็กกิจกรรมอีกต่างหากเท่านั้นยังไม่พอเป็นเด็กกิจกรรมในช่วงโควิดเออก็เลยแบบ
<laughs> ยังไงนะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
ทำไมเขาไม่ล็อกดาวน์กันเหรออะไรอย่างนี้ โอเค โอเคก็เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ตอนนี้เราพอแค่นี้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเรามาต่อ อี พีหน้ากันนะครับสำหรับวันนี้ถ้าใครชื่นชอบก็กดไลค์แล้วก็
ค่ะ โอเค
subscribe แล้วหรือว่าจะมีคำถามอะไรๆมาพูดคุยก็คอมเมนต์กันได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ